ถัดไปเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามเขาเรียกว่า อะไรนะเขาเรียกว่า fever ช่วงนี้
ค่ะ
ก็คือจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ว่านำผ้าขาวม้าเองเนี่ยไปโชว์ใน
ค่ะ
ประเทศต่างๆที่ท่านเดินทางไปโดยการเอามาเป็นผ้าพันคอซึ่งตอนนี้นะครับผ้าขาวม้าจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยก็โด่งดังไปทั่วโลกครับ
ค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีผ้าทอพื้นเมืองที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นนะครับมีการรวมกลุ่มทำเป็นอาชีพสร้างรายได้และก็ในโอกาสที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยมาปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดกาฬสินธุ์ชาวบ้านได้นำผ้าขาวม้านะครับมาผูกเอวซึ่งทางท่านนายกเองเนี่ยก็ให้ความสนใจอย่างมากล่าสุดนะครับท่านได้นำผ้าขาวม้าเนี่ยจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาพกติดตัวไปด้วยแล้วก็นำไปพันคอนะครับในโอกาสเดินทางไปเยือนหลายประเทศสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวกาฬสินธุ์ติดตามได้จากรายงานครับ
ท่านนายกคะฝากไปเมืองนอกด้วยนะคะ
ผ้าขาวม้าลายตารางสีเหลืองสลับดำของกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านท่ากลางหมู่ 8 ตำบลเจ้าท่าอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ชาวบ้านช่วยกันทอเพื่อมอบให้กับนายกรัฐมนตรีในโอกาสมาตรวจราชการที่จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเป็นของที่ระลึกต้อนรับการมาเยือนวันนั้นนายกรัฐมนตรีเลือกผ้าสีเหลืองดำเพราะถูกใจที่สีมีความโดดเด่นต่อมามีการเผยแพร่ทางสื่อว่านายกรัฐมนตรีนำไปพันคอใส่ในเสื้อสูทในโอกาสเดินทางไปเยือนฝรั่งเศสถือเป็นการต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์แนะนำสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยให้ไปสู่สายตาชาวโลกสร้างความดีใจให้กับสมาชิกกลุ่มและชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
รู้สึกปลื้มเลยดีใจมากแล้วก็ได้อยู่ตอนที่ท่านหยิบเอา เรากำลังผูกท่านก็เลยหยิบเอาแล้วท่านก็พูดว่าชอบสีนี้ ก็ยิ้มปลื้มเลยแหละ <laughs> ดีใจ
รู้ไหมว่าจะเอาไปเมืองนอกด้วยรู้
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ไม่ได้นึกว่าจะได้ไปไกลขนาดนั้น <laughs> มันก็เอาไปทั้งตำบลเนาะมีหลาย หลายลายหลายหลากไม่รู้เลยว่าท่านจะชอบผืนนี้
กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านท่ากลางหมู่ที่ 8 มีผ้าขาวม้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น ใช้ด้ายประดิษฐ์น้ำหนึ่งเส้นเล็กมีความละเอียดนุ่มเย็นสบายเวลาสวมใส่มีการทอกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายสืบทอดสู่ลูกหลานแทบทุกบ้านทอผ้าไว้สวมใส่ที่เหลือขายและมอบให้กับแขกผู้มาเยือนตามธรรมเนียมของชาวอีสานต่อมามีการตั้งชื่อกลุ่มใช้ชื่อว่ากลุ่มทอผ้าพื้นเมืองบ้านท่ากลางหมู่ 8 จนเริ่มมีความเข้มแข็งขึ้นจึงมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยส่งเสริมสมาชิกให้มีการพัฒนามากขึ้นทั้งด้านผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์และการตลาด
นั่นนะความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ตรงนี้ มันเป็นของฝากมันดูแล้วมันมีค่า นี่ค่ะ ทำเองค่ะไม่ได้ไปซื้อเข้ามาทำเองนะคะความโดดเด่นของกลุ่ม ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆไม่มีหยุดค่ะก็ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุ
เอาวิทยากรมาอบรมให้ความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะครับภาคศึกษาก็เอาวิทยากรมาอบรมเรื่องการบรรจุแพ็กเกจ ให้ดูดีให้สมเป็นการเพิ่มมูลค่าเข้าไปด้วยนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเหนือประการอื่นใดๆทั้งหมดก็คือเรื่องตลาดไปกินข้าวเปล่างานก็ผูกเอวไปด้วยเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ปากต่อปากไงทำแบบสมัยโบราณเนาะ นะต่อมาแล้วก็มีให้เขาตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มไลน์ในตำบลเราทั้ง16กลุ่มเขาจะมีกลุ่มไลน์ของเขา ใครมีสินค้าอะไรก็แลกเปลี่ยนกันเวลามีออเดอร์สั่งจองมากลุ่มไหนมีอะไรก็ เขาอยากจะได้อะไรเราผลิตไม่ทันก็ช่วยกันส่งไปช่วยกันขาย นะครับในกลุ่มไลน์แล้วขายใน Facebook ด้วย
การต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์แนะนำสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยให้ไปสู่สายตาชาวโลกให้มากที่สุด ผมจึงเลือกเอาผ้าขาวม้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ชาวบ้านผู้ผลิตผ้าทอพื้นเมืองชุ่มชื่นใจ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะโด่งดังไปไกลทั่วโลก ปัจจุบันเริ่มหันมาจับกลุ่มหารือกัน เพื่อส่งเสริมพัฒนาอย่างจริงจัง เพราะถือเป็นโชคดีที่ได้โอกาสจากผู้นำประเทศช่วยประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์
โดยเรามาเห็นศักยภาพของบ้านท่ากลางนี่ก็คือเรื่องของการทอผ้า ซึ่งเขาก็ทำมา ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ซึ่งผ้าที่นี่เมื่อมาดูแล้วก็ รู้สึกว่าจะมีอัตลักษณ์เป็นลักษณะพิเศษของเขาอยู่ เราก็เลยมาจับเรื่องนี้ แล้วก็ ในปี 61 เองเนี่ยเราก็ได้เลือกหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านโอท็อปนววิถี ด้วยใช้กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองกลุ่มนี้เป็นแกนหลักในการพัฒนาอาชีพ และหลังจากนั้น ก็เข้าสู่กระบวนการ ในการคัดสรรผลิตภัณฑ์โอท็อปเพื่อที่จะให้ได้ระดับดาว ซึ่งปีนั้นเราก็ประสบผลสำเร็จนะครับ
การเดินทางไปเยือนต่างประเทศของนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ ยังมีผ้าขาวม้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์สีม่วงสลับขาวดำลายตาราง ซึ่งนับเป็นผ้าพันคอผืนที่ 4 ที่นายกรัฐมนตรีใช้ในโอกาสเดินทางไปต่างประเทศ นอกจากจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่รู้จักทั่วโลกสร้างความภาคภูมิใจแล้ว ยังเป็นพลังปลุกกระแสการสวมใส่ผ้าไทย ให้ผ้าทอพื้นเมืองอันทรงคุณค่าจากฝีมือชาวบ้าน ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นอีกครั้ง สร้างงานสร้างรายได้ให้ประชาชนระดับรากหญ้าต่อไป ชูชัยวงศ์พุทธถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงานจากอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์